มีคนสอบถามเข้ามาว่าคำว่ายกเว้นในภาษาจีน ใช้คำไหน ใช้ยังไง วันนี้เราไปเรียนกันเลยค่ะคำว่ายกเว้นในภาษาจีน ใช้คำว่า除了จุดๆหรือ除了จุดๆ以外ยกตัวอย่างเช่น ยกเว้นทุเรียน ผลไม้อื่นๆ ฉันชอบทานหมดเลย除了榴莲，其他水果我都爱吃หรือ除了榴莲以外，其他水果我都爱吃หรืออีกประโยคนึงค่ะ ยกเว้นเรื่องยืมเงิน เรื่องอื่น ฉันช่วยเธอได้หมดเลย除了借钱的事，别的我都可以帮你หรือ除了借钱的事以外，别的我都可以帮你ถ้าใครอยากเรียนภาษาจีนกับหงหล่าวซือหรือหล่าวซือพี่ฮั่นไม่ว่าจะตั้งแต่ basic จนถึงขั้น advance เลย สามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ